สวัสดีครับคุณผู้ชมข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที วันนี้มาเย็นหน่อยยังไม่ค่ำนะฮะไปติดตามเรื่องของปุ๋ยรุ่นรุ่งอรุณลีกนะครับคือเป็นผู้สนับสนุนของฟุตบอลไทยลีก สาม ในซีซั่นนี้ ก็ขอเชิญชวนครับแฟนบอลทุกคนมาแสดงพลังรักบ้านเกิด ผ่านการร่วมเชียร์ สิบสอง ทีมรักในรอบแชมเปี้ยนลีกภารกิจสำคัญก็คือการเลื่อนชั้นขึ้นไปอีกหนึ่งลีกไปสู่ไทยลีก สอง ครับผ่านเรื่องราวของเด็กนักเรียนระดับประถมและท้องถิ่นนั้นๆถ่ายทอดสดทุกนัดครับผ่านทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ของเราแล้วก็ Facebook ไทยลีก สาม ปุ๋ยรุ่งอรุณลีก YouTube ไทยลีก Official ให้แฟนบอลทั่วประเทศได้รับชมนะครับ โดยเป็นการสนับสนุนฟุตบอลไทยในระดับภูมิภาคฮะ ซึ่งก็เป็นลูกหลานพี่น้องเกษตรกรไทยของเราเนี่ยแหละ ให้นักกีฬาได้โชว์ฝีมือพัฒนาสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ และแน่นอนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิภาคและประเทศไทยได้ในอนาคตนะฮะ ทุกคนมีฟุตบอลในวัยเด็กที่แตกต่างกันไปครับ บรรยากาศการได้เตะบอลช่วงพักกลางวัน เตะโกรูหนู การเชียร์ทีมรักผ่านหน้าจอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนหล่อหลอมให้ลูกชาวนาชาวสวนให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ทุกภูมิภาคลุกขึ้นมาเตะบอลครับ หวังจะเล่นเป็นอาชีพและให้คนในบ้าน ให้พี่น้องในชุมชนได้ดูพวกเขาได้ส่งต่อสู่แรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุดนะฮะคอนเซปต์ทีมของเราบ้านของเราครับ อย่างที่เห็นน้องๆก็วาดภาพตั้งใจ และนี่หวังว่าจะเป็นหนึ่งในกำลังใจที่น้องๆส่งให้ทุกทีม ไปสู้ศึกมันสนั่นภูธรครั้งนี้นะฮะ เพราะนั้นติดตามได้นะครับ มีนาคมนี้เป็นต้นไปกับปุ๋ยรุ่งอรุณลีก รอบแชมเปี้ยนลีกครับ และประเดิมวันนี้เลยที่เรามาเร็ว เพราะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกา สงขลา เอฟ ซี จะเจอกับพัทลุง เอฟ ซี นะครับ รอติดตามหน้าจอกันได้เลยครับ